ปัจจุบันนี้คือถ้าเกิดเราสังเกตเห็นว่าความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยมีมากนะครับถ้าเกิดว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องของสังคมเนี่ย เราก็สามารถมาเริ่มจุดเริ่มต้นก็คือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือการเริ่มไปสร้างความรู้ทุกภาคส่วนทุกองค์กรนะครับทำให้สังคมเนี่ยสามารถคิดได้วิเคราะห์ได้นะครับคิดเป็นเพราะฉะนั้นสังคมเมื่อคิดได้วิเคราะห์ได้สังคมจะเกิดการช่วยตัวเองนะครับไม่ต้องพึ่งพาภาครัฐมากเกินจนเกินไปประเทศไทยก็จะสามารถที่จะก้าวไปสู่ประเทศที่มีเศรษฐกิจเป็นผู้นำของโลกได้ครับ การที่เราจะเปลี่ยนแปลงสังคม ด้วยการใช้เครื่องมือเรื่องของการศึกษา มันจะสำลิดผลได้ก็ต่อเมื่อเรามีอำนาจเข้าสู่การเมืองก็คือเข้าไปแก้ไขปฏิรูปการศึกษานะครับทำให้เด็กไทยคิดนอกกรอบแล้วก็ พัฒนาตนเองไปสู่ เทียบเท่ากับประเทศที่เป็นมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจการศึกษาไทยเนี่ยมันล้มเหลวมานานแล้วนะครับเด็กไทยเรียนมากเกินไปผมก็เลยกลับมา คิดวิเคราะห์ดูว่าเด็กไทยเรียนมากเกินไปการอยู่รอดเนี่ยวิกฤตต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยประสบการณ์มันจะทำให้เด็กๆเยาวชนเนี่ยรอดในวิกฤตได้ก็คือประสบการณ์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักสูตรของไทยควรจะได้ถึงเวลาที่ต้องมีการปฏิรูปแล้วก็เปลี่ยนแปลง ควรจะปรับหลักสูตรให้เขามีการที่สามารถที่จะเลือกได้ในเรื่องของความถนัดสิ่งจำเป็นที่สุดเลยก็คือเรื่องของการประยุกต์ความรู้ให้ใช้ในชีวิตประจำวันกับธุรกิจที่เขาจำเป็นจะต้อง ใช้ต่อไปในอนาคตของเขายุคปัจจุบันนะครับเราจะเห็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาสิ่งที่เราเคยเห็นมานะครับก็คือจะมีเรื่องของ การกวดวิชานะครับเด็กเนี่ยถ้าเกิดว่า ผู้ปกครองไม่สามารถที่จะ มีรายได้พอที่จะระดับหนึ่งที่จะสามารถส่งน้องๆเยาวชนเนี่ยไป เรียนในสถานกวดวิชาก็จะเกิดความเหลื่อมล้ำกลายเป็นว่าเด็กที่ไม่มีเงินก็จะไม่ได้เรียน ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเข้ามาแก้ไขตรงจุดนี้ก็คือเรื่องของการเข้าไปลดความเหลื่อมล้ำของด้านการศึกษา ผมเคยทำงานเกี่ยวกับด้านมูลนิธินะครับก็คือเข้าไปช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างความรู้สิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ผลักดันได้ก็คือเรื่องของการเข้าไป ส่งเสริมเรื่องของอุปกรณ์นะครับ Device ที่สามารถทำให้น้องๆเข้าสู่โลกของอินเทอร์เน็ตตอนนี้ผมก็ได้มีการทำเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคนะครับคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์แท็บเล็ตที่สามารถทำให้น้องๆเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนต่างๆจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้น ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องๆเนี่ยได้รับการศึกษาเท่าเทียมกันนะครับทั่วประเทศมันจะไม่เกิดความเหลื่อมล้ำ ถ้าผมได้มีโอกาสนะครับได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในเขต 19 สะพานสูง ผมใช้โอกาสนี้ในการเข้าไปปฏิรูปการศึกษา โดยเราจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ใช่สร้างเพื่อเป็นชื่อเสียงนะครับ เราจะเตรียมพร้อมนักเรียนของเราเนี่ย เป็นผู้ประกอบการที่มีคุณภาพนะครับ เทียบกับประเทศที่เขาเจริญแล้วได้ในอนาคตอันใกล้ นอกจากการศึกษาแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะช่วยได้ใน ชุมชนของเขตสะพานสูง ก็คิดถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ผมจะมีนโยบายอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเก็บข้อมูล ผู้ที่กระทำความผิดซ้ำซากเราจะเน้นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันไม่ใช่ตั้งรับ ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ตรงนี้ผมก็คิดว่าผมจะส่งเสริมแล้วก็ตั้งศูนย์การเรียนรู้นะครับสำหรับการทำธุรกิจออนไลน์ในยุคใหม่นะครับ นักธุรกิจหรือแม่ค้าพ่อค้าในเขตสะพานสูง ใช้เครื่องมือที่มันเหมาะกับยุคสมัย มันก็เหมือนกับทำให้เราเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งในการเริ่มต้นการทำธุรกิจ สะพานสูงก็เป็นบ้านของผม ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องชาวสะพานสูง ให้ผมได้มีโอกาสเข้าไปรับใช้ ดูแลในเรื่องของการศึกษา ความเป็นอยู่ความปลอดภัย เรื่องของเศรษฐกิจ เข้าถึงง่ายได้งานจริง เลือกยุทธนา รักชลธี
พรรคแนวทางใหม่พร้อมพันธกิจสร้างเพื่อให้มอบนโยบาย 6 ด้านเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้พี่น้องประชาชน นโยบาย 6 ด้านที่ครอบคลุมพร้อมผลักดันทันทีหากได้รับความไว้ใจ New Way Care Government ชีวิตใหม่แนวทางใหม่ จากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน รับจริง 9,000 จากครรภ์ถึงคลอด ตั้งแต่วันแรกที่คุณแม่ตั้งครรภ์รับเงินสวัสดิการเดือนละ 1,000 บาทเป็นเวลา 9 เดือน เงินรับขวัญแรกเกิด 15,000 บาท สวัสดิการเพื่อครอบครัวเดือนละ 1,000 บาทจากแรกเกิดถึง 20 ปี เรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลถึงปริญญาไม่มีเงื่อนไข นักเรียนทุกคนต้องมีเงินเดือน 4 ปีถึง 12 ปี รับเงินเดือนเดือนละ 1,000 บาท 13 ปีถึง 18 ปี รับเงินเดือนเดือนละ 2,000 บาท 19 ปีถึงจบปริญญาตรี เดือนละ 3,000 บาท เมื่อเรียนจบและอยากเริ่มต้น รัฐพร้อมมอบโอกาสและเปิดโอกาสให้เยาวชนที่อายุ 22 ปีขึ้นไป สามารถขอรับเงินตั้งต้นชีวิตครั้งแรกได้จำนวน 50,000 บาท เพื่อเป็นการเริ่มต้นและต่อยอดเพื่อสร้างรากฐานของชีวิต ผู้สูงอายุต้องมีศักดิ์ศรีและพึ่งพาตนเองได้ รัฐบาลแนวทางใหม่ มอบบำนาญประชาชนอายุ 60 ปีถึง 69 ปี รับเงินเดือน 3,000 บาททุกเดือน อายุ 70 ปี รับเงินเดือน 6,000 บาททุกเดือน ปรับขึ้นแบบขั้นบันไดเพื่อรองรับความจำเป็นในชีวิต Healthcare Government ความมั่นคงของชาติคือความมั่นคงด้านสุขภาพของประชาชน ยกระดับบัตรทองให้เป็นบัตรทองพรีเมียม ทุกคนรักษาฟรีไม่มีเงื่อนไขไปได้ทุกโรงพยาบาล For All Economics เศรษฐกิจแนวทางใหม่ เศรษฐกิจเพื่อทุกคน เศรษฐกิจแนวทางใหม่เริ่มต้นจากการแก้ไขโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ไม่เป็นธรรม โครงสร้างงบประมาณจากการจัดเก็บภาษีจาก 70 ต่อ 30 ที่ท้องถิ่นได้น้อยกว่ารัฐบาลกลาง ต้องเท่ากันเป็น 50 ต่อ 50 เพื่อให้ท้องถิ่นมีงบประมาณในการพัฒนาศักยภาพ และสร้างสรรค์เศรษฐกิจของตนเองได้อย่างตรงเป้า ตรงจุด ตรงตามความต้องการของประชาชนในแต่ละท้องถิ่น ยกเว้นภาษีสำหรับ SME เป็นเวลา 3 ปี เพื่อให้มีเวลาสร้างผลกำไร เพื่อเป็นกำลังหลักให้เศรษฐกิจไทยต่อไป เกษตรยกกำลังสอง สร้างตลาด สร้างมูลค่าสินค้าเกษตร เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรด้วยเทคโนโลยี พักหนี้ครัวเรือนของเกษตรกรรายย่อย และผู้ที่มีรายได้น้อยที่มีหนี้ต่ำกว่า 300,000 บาทอย่างน้อย 3 ปี และปรับโครงสร้างหนี้สำหรับผู้ที่มีหนี้เกิน 300,000 บาท ยกระดับราคาสินค้าเกษตร และให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งเงินทุน โดยดูแลราคาสินค้าเกษตรให้มีเสถียรภาพ ประกันราคาข้าวเกวียนละ 15,000 บาท ผลักดันราคายางพารากิโลกรัมละ 70 บาท ค่าแรงขั้นต่ำ 520 บาทต่อวันทั่วประเทศ แต่ราคาสินค้าต้องไม่เฟ้อตาม Empower Empower Local Government กระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เลือก M เลือกกระจายอำนาจคืนท้องถิ่น ตรงไปตรงมาเลือกตั้งผู้ว่า 100% ฟื้นเศรษฐกิจภาคใต้ยกระดับหาดใหญ่เป็นเขตปกครองและเศรษฐกิจพิเศษ รัฐแนวทางใหม่ใส่ใจอัตลักษณ์แก้ไขความขัดแย้ง สนับสนุนเขตปกครองและเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดชายแดนใต้ กองทุน SME ที่บ้านเกิด กลับบ้านทำธุรกิจรับทุนก้อนแรก 50,000 บาท You Government Government for You บริการของรัฐบาลที่ง่ายสำหรับคุณ ประชาชนสัญชาติไทยต้องมีบัตรประชาชนตั้งแต่แรกเกิด ยกระดับบัตรประชาชนให้เป็น One Smart ID บัตรเดียว รองรับระบบบริการของรัฐได้ทุกรูปแบบ ถือบัตรใบเดียว ครอบคลุมทุกบริการ New Way Sustainable Way รัฐเพื่อความยั่งยืน สร้างเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตใหม่ด้วยระบบขนส่งมวลชนหัวเมือง หัวเมืองใหญ่ในทุกภูมิภาคต้องมีระบบขนส่งทางราง เชื่อมเมืองรองรอบข้าง ขนส่งมวลชนหลักย่านเศรษฐกิจ เช่น สนามบิน ห้างสรรพสินค้า แหล่งท่องเที่ยว ถูกและดี ตั๋วร่วมต้องเป็นจริง รถไฟฟ้า 30 บาทตลอดสายทำได้จริง ด้วยระบบตั๋วร่วม ร่วมเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ร่วมสร้างแนวทางใหม่ไปพร้อมกัน